สวัสดีครับพี่น้องประชาชน และท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ขอยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยตอบรับข้อเสนอทุกข้อ ของพรรคประชาชน และหากกระผมได้รับการลงคะแนนให้ดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรี จะยุบสภาทันทีโดยไม่ต้องรอเวลาถึง 4 เดือน เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนเข้าสู่การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยต่อไป กระผมขอยืนยันอีกครั้งว่านี่คือสัญญาที่ทำไว้ต่อพี่น้องประชาชนและท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคน ผมในฐานะนายกรัฐมนตรี และพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาลจะปฏิบัติตามข้อตกลงนี้โดยไม่มีข้อเปลี่ยนแปลงไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติมใดๆ
คำสัญญาต่อพี่น้องประชาชนโพสต์โดยพรรคเพื่อไทยเมื่อเกือบครึ่งชั่วโมงที่แล้วแชร์ไป 1,700 ครั้งกับประมาณ 1,500 กว่าคอมเมนต์ครับ พี่ปุ่นเป็นยังไงฮะฟังแล้วล่าสุดเต็มๆเมื่อกี้นี้ ทำไมอ่ะพี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
<laughs> ทำไมพี่ตอบช้าอย่างเงี้ย
ฮะ
สงสารอาจารย์
มันยังไง
อันนี้ไม่ได้ที่พักนะ
ไม่ใช่ที่พักอันนี้ไม่ใช่ที่พักซึ่ง
เอาผมว่าเอา iPad ไปให้อาจารย์ที่บ้านป่ะ
เออ
แล้วก็นั่งอ่ะแล้วก็
เน้นความโปร่งใสป่ะข้างหลังเป็นกระจกใสๆแสงเข้า
คือ ผมว่า ควักแบบเหมือนเขาเรียกนะ ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเหรอ
ใช่
แต่ว่า ทิ้งสุดท้ายมาหลายใบ <laughs> คือว่าไปเรื่อยอ่ะอย่างที่ผมบอกครับมันคนไม่ได้พิจารณาแค่ตรงนี้
ใช่
แล้วก็เอาจริงอ่ะที่ผมบอกอ่ะมันต้องไปดูในเนื้อหาอีกเพราะว่าเมื่อสักครู่อ่ะผมเพิ่งไปออกรายการคุณจักรภพแกก็เพิ่งเผยอาจจะไม่รู้ว่ากลับที่พักโดนดุป่ะเพราะว่าแกเพิ่งมาพูดก่อนมาพูดในรายการเพราะพอแบบเหมือนพูดกันไปอะไรมาผมก็แบบอันไหนที่สงสัยผมก็ถามอ่ะแกก็เลยบอกว่า มันยุบไม่ได้นะ ไม่ใช่เป็นนายกแล้วยุบได้เพราะนายกอ่ะจะแวลิดจะสามารถทำได้ต่อเมื่อแถลง ต่อรัฐสภาแล้วแถลงนโยบายมันมีข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญนายกไปทำอะไรไม่ได้เพราะนั้นต้องรอให้แถลงก่อน อันนั้นคือยุบทันทีไงแต่แถลงก่อนอ่ะมันมีข้อกำหนดว่าต้องแถลงภายใน30วัน เพราะนั้นเนี่ยถามผมว่าเป็นยังไงก็ ไม่เจอท่านมานานอ่ะท่านจะเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรเป๊ะแต่ว่าเมื่อกี้ ท่านไม่ได้ว่าข้อกฎหมายที่เป๊ะ ท่านอ่านจาก iPad แล้วก็อ่านด้วยสปีดแบบ 0.5 ด้วยคือช้าแล้วก็ค่อยๆอ่านทีละคำทีละคำอย่างเงี้ยก็คือผม ผมว่าน้ำหนักที่จะส่งผลในการเปลี่ยนแปลงอะไรอะแทบจะไม่กระทบกระเทือนอย่างผมก็ยังยืนยันคำเดิมอะว่า เขาไม่เปลี่ยนแปลงหรอกคนที่จะโหวต เขาก็ตกลงกันแล้วแล้วก็อีกอย่างเขารักษาแบรนด์ ในการรักษาคำพูดพูดคำไหนก็คำนั้นอย่างเงี้ยผมว่าโอกาสยาก
ครับ อาจารย์ในช่วงท้ายถ้าเกิดว่าพรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐบาลคุณอนุทินเป็นนายก
ครับ
ทิศทางการเมืองไทยจะเป็นยังไงอนาคตคดีของคุณทักษิณสัปดาห์หน้า9 กันยาจะเป็นยังไง และขออีกหนึ่งคำถามอาจารย์มัดรวมให้ผมเลยนะจะมีรัฐมนตรีที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาจากรัฐบาลปัจจุบันและเคยเป็นรัฐมนตรีมาหลายต่อหลายยุคหลายสมัย จะกระโดดข้ามขั้วมาอยู่ด้วยอีกไหม
เอาคำถามเรื่องรัฐมนตรีก่อนนะครับ ผมหวังว่าคุณอนุทินจะตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับโดยไม่มีกลุ่มรัฐมนตรีขาประจำนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีมาตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์นะครับแล้วก็เป็นมาในยุคคุณเศรษฐาแล้วก็เป็นมาในยุคคุณแพทองธารนะครับคุณอนุทินมีโอกาสจะสร้างประวัติศาสตร์ให้ตัวเองแล้วนะครับถ้าจะต้องมีรัฐมนตรีกลุ่มขาประจำซึ่งทุกคนรู้ว่าสังคมคลางแคลงใจเนี่ยเอามาให้น้อยที่สุดนะครับ ไม่มีเลยได้ยิ่งดีนะครับหรือถ้ามันจำเป็นจะต้องมีที่นั่งที่ว่างในครม. 18 ที่ซึ่งพรรคประชาชนเสียสละคุณเอาคนที่ดีที่สุดในประเทศมาให้ได้เอาคนที่เก่งที่สุดในประเทศมาให้ได้นี่คือข้อที่1ถ้าถามตอบสั้นคือผมคิดว่ามีแต่หวังว่ามันจะไม่เยอะและมันจะไม่ประเจิดประเจ้อและที่สำคัญที่สุดกระทรวงยุติธรรมจะต้องไม่ใช่ของพรรคภูมิใจไทยกระทรวงที่เอาคนนอกมาเพราะว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับ DSI คดีสวถ้าเอาคนในภูมิใจไทยมาคุณอนุทินเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยฆ่าคุณเองนะนี่คือข้อที่1ถ้าถามเรื่องคดีคุณทักษิณผมคิดว่าสัญญาณการเมืองทั้งหมดนี้นะครับเป็นสัญญาณว่าในวันที่9คุณทักษิณมีโอกาสจะเจอ worst case scenario worst case scenario ก็คือนะครับแน่นอนว่าตำรวจกับหมอคงผิดแน่นะครับแต่ว่าคุณทักษิณจะโดนบังคับโทษไหมนะผมคิดว่ามีโอกาสโดนบังคับโทษนะครับทีนี้โดนบังคับโทษมีหลายแบบบางคนบอกว่าต้องติดคุกใหม่นะครับบางคนว่าบังคับโทษก็คือ กักตัวอยู่บริเวณนะครับ house arrested อะไรแบบนี้ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับคุณทักษิณในวันที่9คือเมื่อการบังคับโทษเกิดมันจะไม่ใช่เป็นการติดคุก8ปีแต่มันจะเป็นการกักตัวที่บ้านนะครับแล้วการกักตัวที่บ้านเนี่ยสิ่งเดียวที่ดีที่สุดสำหรับคุณทักษิณคือหวังว่าการกักตัวที่บ้านเนี่ยจะเป็นการกักตัวแบบที่อาจจะไม่ได้กักอะไรในความเป็นจริงเช่น นึกถึงม็อบราษฎรปี 63 เด็กๆโดนนะครับเพนกวินลุงเด็กๆคนอื่นโดนเนี่ยนะครับการกักตัวมีหลายสูตรกัก 24 ชั่วโมงที่บ้านก็มีนะครับบางสูตรกักหลัง 6 โมงเย็นบางสูตรกักหลัง 2 ทุ่มบางสูตรกักหลังเที่ยงคืนผมว่าสิ่งดีที่สุดที่คุณทักษิณอาจจะคาดหวังคือโดนบังคับโทษแต่ว่าการบังคับโทษเนี่ยกักตัวที่บ้านเช่นกักตัวที่บ้านแบบหลังเที่ยงคืนถึง6 โมงซึ่งคนในวัย 80 เนี่ยหลังเที่ยงคืนถึง6 โมงยังไงก็อยู่บ้านอยู่แล้วไปลุ้นตรงนั้นดีกว่านะครับ ข้อ 3 การเมืองจะเป็นยังไงนะครับผมคิดว่าจะเป็นการเมืองที่ร้อนแรงและเราจะเจอสถานการณ์ที่เราไม่ได้เห็นอีกเยอะเช่นพรรคประชาชนซึ่งถ้าเขาโหวตอนุทินเป็นนายกเขาจะเป็นฝ่ายค้านต่อนะครับเขาจะทำยังไงกับยุทธการที่เพื่อไทยคือวันนี้ตอนเช้าผมก็คุยกับเพื่อไทยหลายคนว่าจะเอายังไงเขาบอกว่าอนุทินเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่เขายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจทันทีเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดคือเพื่อไทยพร้อมจะอภิปรายทันทีทีนี้พรรคประชาชนซึ่งเป็นฝ่ายค้านกับเพื่อไทยเนี่ยนะครับจะทำอย่างไรในการอภิปราย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเราจะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะครับแล้วแม้กระทั่งคุณอนุทินเองนะฮะเมื่อเขาโดนอภิปรายด้วยเรื่องเขากระโดงซึ่งพรรคเพื่อไทยเล่นแน่
ครับ
คดีหัวสวซึ่งเพื่อไทยเล่นแน่แล้วก็เพื่อไทยเล่นจนตอนนี้คนฟังรู้สึกว่าศาลตัดสินไปแล้วด้วยทั้งที่จริงๆคดีหัวสวเนี่ยยังเป็นระดับหมายเรียกหมายเรียกนี่ใครๆก็โดนได้นะครับไม่ได้เป็นการตัดสินอะไรที่ผิดแต่ว่าถ้าเพื่อไทยเล่นเรื่องพวกนี้ ผมว่าพรรคภูมิใจไทยเขายังมีอาวุธลับนะครับเช่นเรื่องสนามกอล์ฟอัลไพน์ตัว PN เทมส์วัลเล่เรื่องเหล่านี้ในสมัยเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเพื่อไทยไม่เคยแตะ ผมเชื่อว่าถ้าเพื่อไทยนะครับเล่นเรื่องเขากระโดงเล่นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะเจอเรื่องตัว PN คุณแพทองธารมาแน่เทมส์วัลเล่มาแน่อัลไพน์มาแน่และในที่สุดมันจะเป็นคำถามถัดไปว่าเพื่อไทยจะเป็นฝ่ายค้านจริงหรือเปล่าถ้าพรรคภูมิใจไทยออกอาวุธหนักเช่นเรื่องอัลไพน์
ครับ